สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่นิยายเสียง เรื่องเงามาร ประพันธ์โดย พูดเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPongThai โปรดกดติดตาม Subscribe กดไลค์ หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่ห้า ตอนผีเด็กอาละวาด ภายในห้องทดลองของดนัย ท่ามกลางความมืดมิด เกิดปฏิกิริยาที่โหลใบใหม่ ซึ่งมีร่างเด็กดอง โดยตรงหน้าอกมีร่องรอยการผ่าตัด แม้ว่าบาดแผลผ่านการเย็บมาจนเรียบร้อยแล้วก็ตาม แต่ก็มีสีแดงไหลซึมออกมา จากที่เห็นเป็นแค่เพียงจางๆ เวลาผ่านไปเพียงชั่วครู่เท่านั้น สีแดงนั้นเข้มจัดจนผสมกับน้ำยาเป็นเนื้อเดียวกัน บัดนี้น้ำภายในโหลกลายเป็นสีแดงและข้นเหนียว ความน่าสะพรึงกลัวก็ได้เกิดขึ้น เมื่อร่างเล็กของซากทารกที่ลอยอยู่ในโหลชั่วครู่ เริ่มกระดุกกระดิกขยับแขนขาไปมา ใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอยย่นยับ ราวกับคนแก่วัยเฉียดร้อย มันเงยหน้าขึ้น ดวงตาเบิกกว้างวาว ฉายแววอำมหิตออกมา <laughs> ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ ควันสีดำพุ่งออกมาจากโหลเครื่องในดอง ปรากฏกลายเป็นรูปร่างมนุษย์ หัวเราะชอบใจ ก่อนจะกล่าวต้อนรับวีรวัฒน์แฝดผีผู้วายปราณ ที่กำลังพ่นน้ำเลือดออกจากจมูกจนเป็นฟูฝอย มืออันเหี่ยวย่น ค่อยๆดันฝาโหลให้ขยับออก ร่างเหี่ยวเต็มไปด้วยสีแดงฉาน นั่งห้อยขาเล็กๆ อยู่ตรงส่วนที่เป็นโหล และอ้าปากที่เต็มไปด้วยฟันแหลมไปมา เจ้าเป็นใคร ข้าคือเงาร่างดำที่มีแค่เพียงเครื่องใน ถูกดองไว้ในโหลนั่นแหละ และตรงนั้น เห็นไหมล่ะ เด็กดองเหมือนกับเจ้า แต่มันไม่มีพลังพอ ไม่สามารถออกมาได้ ต่างจากเจ้า มีพลังมหาศาล ข้ารู้ว่ามันคือความโกรธแค้น ชิงชัง และอาฆาต ใช่ ข้าอาฆาตทุกคนที่ปล่อยให้ข้าตาย ข้าจะต้องเล่นงานมัน ให้ดับสูญเหมือนกับข้า ความอาฆาตที่ฝังแน่นอยู่ในดวงจิตของวิญญาณร้าย ที่หลบหนีออกมาจากขุมนรก พร้อมที่จะเล่นงานผู้คนที่ทำให้มันตกอยู่ในสภาพปีศาจเด็กในโหลดอง มือเล็กๆชูขึ้น แล้วค่อยๆกรีดร่องรอย ผ่าตัดตามรอยบาดแผลที่เย็บเอาไว้ให้อ้าออกจากกัน เจ้าเงาดำมองด้วยความพึงพอใจ รู้ว่าปีศาจในโหลตัวใหม่ มีพลังแกร่งกล้า มันจะยุให้สังหารดนัยที่เป็นผู้เอาอวัยวะภายในของมันออกมาดองเอาไว้ แทนที่จะเผาไปพร้อมกับร่าง จึงทำให้ดวงวิญญาณไม่สามารถไปผุดไปเกิด เหมือนกับผู้อื่น เจ้าเงาดำดูนี่พลังข้ามีเหลือเฟือพร้อมที่จะทำลายล้างผู้คนให้แตกดับสิ้นเสียงเล็กแหลมเล็บคมแบะรอยผ่าให้อ้าออกจากกันเผยเห็นอวัยวะภายในอย่างน่าสยดสยองส่วนที่เป็นหัวใจดวงเล็กๆขาดหายและเหลือแค่เพียงครึ่งหนึ่งปลายนิ้วที่มีเล็บแหลมคมดำชี้อยู่ตรงนั้นเจ้าดูข้ามีหัวใจแค่เพียงครึ่งเดียวเท่านั้น มันก็หาว่าข้าอ่อนแอไม่อาจมีชีวิตได้จึงผ่าตัดแยกร่างเอาน้องชายสารเลวไว้แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นทำไมเจ้าไม่สังหารน้องชายเสียล่ะข้าพยายามแล้วแต่มันมีแม่ซื้อคอยปกป้องดูแลอีกไม่นานหรอกนะมันก็จะต้องเสียชีวิตรอให้แม่ซื้อหมดหน้าที่คราวนี้ละคงไม่มีใครคอยช่วยเหลือมันแล้วข้าก็อยากให้เจ้าสังหารไอ้คนที่จับเรามาขังไว้ในโหลดองน้ำเหม็นๆนี่เจ้าทำได้ไหมเจ้าเงาดำพยายามยุวีรวัฒน์ให้เล่นงานดนัยด้วยความแค้นส่วนตัวทว่ากลับถูกพลังลึกลับพุ่งเข้าปะทะเต็มแรงเสียงมาร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดเด็กดองอีกคนลืมตาขึ้นใบหน้ากราดเกรี้ยวเมื่อรู้ว่าเพื่อนถูกทำร้ายมันพยายามที่จะออกมาแต่พลังไม่พอจึงทำได้แค่เพียงว่ายวนเวียนอยู่ในโหลเท่านั้นอ๋อเจ้าทำร้ายข้าทำไมในเมื่อเป็นความแค้นของเจ้าแล้วให้ข้าช่วยทำไมเล่าก็จัดการเองสิเจ้าก็รู้ว่าข้าไม่สามารถทำเช่นนั้นได้แต่ข้าไม่ช่วยใครข้ามีคนที่สมควรกำจัดอีกตั้งมากมายไม่ขอเสียเวลากับเรื่องไร้สาระของเจ้าหรอกนะแล้วอย่ามากวนใจข้าอีกผีวีรวัฒน์กระโจนลงไปในโหลแล้วเลื่อนฝาปิดเอาไว้ดังเดิม ขณะนั้นเสียงเปิดประตูเบาๆดนัยเดินนำหน้าเพิ่มเข้ามาแล้วชี้ไปยังโหลดองเครื่องในมนุษย์เพิ่มเห็นว่าน้ำขุ่นจนเป็นตะกอนเครื่องในบางชิ้นเริ่มเน่าเปื่อยยุ่ย เอาไปฝังหรือเผาก็ได้นะเครื่องในในโหลนี้หมดสภาพแล้วผมจะเผาหลังบ้านแล้วฝังกลบให้เรียบร้อยคุณดนัยไม่ต้องห่วงนะครับขอบใจมากนะแล้วก่อนลูกนายล่ะเป็นอย่างไรบ้างยังคงงอแงกวนใจอยู่หรือเปล่าดนัยถามขณะบรรจุโหลดองเครื่องในลงไปในถังขยะที่มีสีดำใบใหญ่โดยไม่รู้ว่าเงาดำที่ซ่อนอยู่ตรงมุมตู้วางเครื่องมือเกิดปฏิกิริยาดิ้นรนมันกลัวถูกเผาโดยไม่ผ่านกรรมวิธีสวดส่งวิญญาณจึงพยายามที่จะกระโจนใส่ถุงขยะแต่ก็ไร้ผลมันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ตอนนี้ดีขึ้นแล้วครับโชคดีที่เจือคอยดูแลให้ไม่เช่นนั้นผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรคงเป็นห่วงจนทำงานไม่ได้นะครับถ้าทางเจือสนใจนายเหมือนกันนะหากว่าจะเริ่มชีวิตใหม่น่าจะดูดูเอาไว้บ้างอย่างน้อยเจือก็คอยดูแลลูกคอยเป็นห่วงเป็นใยเวลาที่นายมีเรื่องทุกข์ร้อนใจ ผมยังไม่คิดเรื่องหาแม่ใหม่ให้เจ้ากรมันหรอกครับอยู่สองคนพ่อลูกไปอย่างนี้ดีกว่าส่วนซากในโหลดองนี่ผมจะเอาไปเผาเดี๋ยวนี้เลยนะครับดนัยไม่ตอบนอกจากพยักหน้าเท่านั้นเพียงคล้อยหลังบุคคลทั้งสองปีศาจวีรวัฒน์หันหน้าที่มีดวงตาลุกวาวจ้องไปยังโหลเด็กดองผู้มีผิวซีดขาวหนังบางส่วนยุ่ยหลุดแล้วลอกออกมาด้วยพลังอันแก่กล้าทำให้เจ้าเด็กผีปวดศีรษะจนแทบจะระเบิดมันเอามือเล็กๆกุมขมับไปมาร่างบิดส่ายสั่นระริกมันส่งเสียงร้องด้วยความทุกข์ทรมานโอ้ ช่วยข้าด้วยหยุดเสียทีพอเถิดเฮ้ข้าก็รู้ว่าเจ้าไม่พอใจที่ข้าเล่นงานไอ้เงาดำบัดนี้มันไม่สามารถเข้ามารบกวนข้าได้อีกเจ้ารู้ไหมที่มันถูกนำไปเผาเพราะอะไรร้อยวันพันปีนายดนัยไม่เคยคิดจะกำจัดน้ำด้วยซ้ำ เพราะเจ้าใช่ไหมไอเด็กแฝดใช่ข้าดลใจให้นายดนัยเอามันให้ไปพ้นหูพ้นตาคราวนี้ก็เหลือแต่เจ้าอย่ากำแหงหรือคิดร้ายต่อข้าเด็ดขาดไม่เช่นนั้นได้เสียชีวิตรอบสองแน่โอ้ยข้ากลัวแล้วอย่าทำอะไรข้าเลยนะเจ้าทารกผียกมือเล็กๆขึ้นไหว้ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความทุกข์เต็มกำลังกระทั่งอาการปวดเริ่มทุเลามันลอยตัวสงบนิ่งอยู่ในโหลราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แฝดผีวีรวัฒน์แสยะยิ้มเหยียดแต่ไม่วายที่จะแสดงศักดาโดยทำให้กระดาษเอกสารที่วางอยู่บนโต๊ะฟุ้งกระจายขึ้นไปแล้วลอยติดกับเพดานเสียงคำรามข่มขวัญให้เจ้าซากทารกตัวน้อยเกิดอาการหวาดหวั่นมันรู้ว่าปีศาจเด็กดองตนนี้ร้ายกาจที่สุดทางรอดที่จะไม่ถูกทำร้ายก็คืออยู่นิ่งๆโดยไม่ขัดขวางต่อความชั่วร้ายที่กระทำต่อมนุษย์ สิ่งที่เกิดขึ้นแก่นางพยาบาลสูงอายุและนางพยาบาลสาวสร้างความหวาดหวั่นไม่น้อยคิดว่าคงเป็นปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติแล้วก็พรั่นพรึงจึงไม่กล้าที่จะเข้าไปดูแลเด็กชายพงษ์รพีที่ยังคงนอนอยู่ในห้องปลอดเชื้อป้าหนูว่ามันแปลกมากนะจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่แฝงอยู่ในห้องนั้นหรือว่าอาจจะเป็นแฝดผู้พี่ที่ตายไปแล้วและมันจะเอาน้องไปอยู่ด้วย หนูอย่าพูดอย่างนั้นสิป้าใจคอไม่ดีเลยนะคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นย่อมไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนแค่เจอขวดนมฟาดหัวโดยไม่เห็นคนทำป้าก็สยองแล้วล่ะแล้วหนูว่าใครล่ะที่ทำร้ายป้าป้าหนูไม่เข้าไปในห้องนั้นแล้วนะเอาคนอื่นไปเถอะนางพยาบาลสาวเกิดอาการหวาดกลัวเสียจนปากคอสั่น แต่แล้วก็ต้องกลับไปปฏิบัติหน้าที่เมื่อหมอใหญ่ลงมาตรวจดูความเรียบร้อยคนทั้งสองไม่กล้าเอ่ยปากเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นให้ฟังนอกจากเหล่มองพงรพีด้วยสายตาหวาดหวั่นเด็กชายตัวน้อยยังคงใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ตลอดเวลาหมอใหญ่ตรวจดูความเรียบร้อยของแผลผ่าตัดและให้นางพยาบาลทำความสะอาดรักษาตามขั้นตอนเด็กน้อยร้องไห้บ้างเป็นบางครั้งเมื่อเขาเอานมให้ดื่มจนอิ่มเพียงครู่เดียวก็หลับสนิทป้าเด็กคนนี้คงไม่มีอะไรหรอกหน้าตาก็น่าเกลียดน่าชังนะแล้วสิ่งที่เราเห็นล่ะมันคืออะไรกันแน่ลืมมันเถอะคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วล่ะเราจะต้องช่วยกันดูแลเด็กคนนี้ให้เป็นกรณีพิเศษเพราะถือว่าเป็นเคสที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนักหมอใหญ่ให้เราเฝ้าโดยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนางพยาบาลผู้อ่อนไหวถ่ายทอดคำสั่งจากหมอใหญ่ให้ฟังจนหมดสิ้นเสียงถอนใจเบาๆดังขึ้นก่อนที่ร่างอวบอ้วนทรุดลงไปนั่งข้างๆตู้อบซึ่งมีร่างของเด็กชายพงรพีนอนหลับตาพริ้มคราบนมบางส่วนไหลออกจากมุมปากนางจัดการเช็ดทำความสะอาดแม้ว่าขณะนี้อยู่ในสภาวะปกติไม่มีเรื่องตื่นเต้นเหมือนที่ผ่านมาทว่าเธอก็ยังหวาดหวั่นกลัวว่าจะมีเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นซ้ำอีกครั้งนางไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับการเผชิญหน้ากับสิ่งที่ลึกลับ ฤดีนาถยังคงนอนนิ่งอยู่บนเตียงดวงตาทั้งสองข้างมองขึ้นไปบนเพดานความหวาดกลัวต่อปีศาจตัวเล็กที่เล่นงานตัวเองจนย่ำแย่กลายเป็นคนจิตหลอนหวาดผวาไม่กล้าอยู่คนเดียวภูลพิพัฒน์เช่นกันเมื่อเผชิญหน้ากับสิ่งลี้ลับที่พยายามฆ่าชีวิตเขาเชื่อแล้วว่าผีมีจริงผีเด็กนั่นคือลูกของเราที่เสียชีวิตไปแล้วใช่ไหมคะอย่าเพิ่งคิดเลยนะอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราเข้าใจก็ได้บางทีที่โรงพยาบาลแห่งนี้อาจจะมีวิญญาณผีเร่ร่อนอาศัยอยู่ก็ได้นะแต่เด็กผีนั่นมันบอกว่าเป็นลูกของเราและโกรธที่เราไม่เลือกเขาและจะพาฤดีไปอยู่ด้วยค่ะมือที่จับแขนสามีเกร็งเขม็งเหงื่อเป็นเม็ดๆผุดออกมาจากใบหน้าจนชุ่มแล้วกรอกสายตาไปมาริมฝีปากสั่นระริกบ่งบอกถึงความกลัวสุดขีดภูลพิพัฒน์เองก็กลัวไม่น้อยไปกว่าภรรยาแต่ระงับความรู้สึกนั้นเอาไว้ได้หากว่าแสดงอาการกลัวออกมาอีกคนภรรยาจะไม่มีที่พึ่งอาจจะกลัวจนช็อกไปก็ได้ ในคืนนี้ได้แต่ภาวนา อย่าให้เกิดเรื่องเขย่าวขวัญอีกเลย ขณะกำลังอยู่เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน เสียงเคาะประตูดังขึ้น คนทั้งสองสะดุ้งเฮือก ใครคะ ถ้าเป็นหมอหรือพยาบาล จะต้องเปิดประตูเข้ามา หรือว่าเป็นคนนอก ใครล่ะ อ้าว ดนัย นารี เข้ามาสิครับ สวัสดีครับ เป็นอย่างไรบ้าง ผมกับนารีแปลกใจเหมือนกัน ทำไมคุณถึงย้ายห้องล่ะครับ หรือว่าห้องเก่าไม่สบาย ดนัยถามโดยไม่เห็นสีหน้าที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวของสองสามีภรรยาที่มองหน้ากัน ก่อนที่ภูลพิพัฒน์จะเป็นผู้ตอบเอง ครับ ห้องนั้นเรื่องทำน้ำอุ่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฤดี ฉันเสียใจด้วยนะ เรื่องลูกของเธอน่ะ นารีเข้ามาจับมือเพื่อนเอาไว้ ทันทีที่ได้สัมผัสจึงรับรู้ถึงความเย็นเฉียบราวกับน้ำแข็ง เธอแทบจะปล่อยมือเสียเดี๋ยวนั้น หากฤดีนาถไม่ยึดเหนี่ยวมือของเธอเอาไว้ ราวกับว่ามีความหวาดกลัวสุดขีด และสร้างความแปลกใจให้ไม่น้อย ช่างเถอะ เขาทำบุญมาแค่นั้น มือเธอเย็นมาก ไม่สบายหรือเปล่าจ๊ะ ไม่นี่ แอร์คงเย็นไปก็ได้ คนเพิ่งคลอดจะรู้สึกหนาวมากกว่าคนปกติ ไม่เป็นไรหรอก ว่าแต่เธอเถอะ วันนี้แพ้ท้องหรือเปล่าจ๊ะ ฤดีนาถถามพลางเอามือทาบทับลงไปที่ท้องของเพื่อน จึงรับรู้ถึงการเคลื่อนไหวเบาๆ จากสิ่งมีชีวิตที่กำลังก่อเกิดอยู่ภายในเรือนร่างของเพื่อน จึงได้แต่ภาวนาให้เด็กในท้องปลอดภัย และมีอวัยวะครบสมบูรณ์ อย่าได้เป็นเหมือนลูกของเธอเลย แม้ว่าเป็นแฝดแต่มีหน้าอกติดกันที่รู้จักกันในนามแฝดสยาม สุดท้ายเหลือรอดแค่เพียงคนเดียว ส่วนผู้ที่กลายเป็นวิญญาณก็ร้ายที่น่ากลัวมาก อาการแพ้ท้องเบาลงแล้วล่ะ ยังดีที่ป้านวลคอยดูแล แน่ ผู้ชายพากันออกไปคุยข้างนอกแล้ว สงสัยจะชวนคุณภูลพิพัฒน์ออกไปทานข้าว ส่วนเธอมีอาหารจากทางโรงพยาบาลจัดให้แล้วนี่ หรือว่าอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม ฉันจะซื้อมาฝาก ไม่ต้องหรอกจ้ะ เธอหิวก็ออกไปกับเขาเถอะ เราอยู่คนเดียวได้ ฤดีนาถกลั้นใจพูดออกไปอย่างนั้นเอง ทั้งที่ความจริงกลัวจนแทบขาดใจ แต่เห็นว่าเป็นเวลากลางวัน ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ หากว่าความมืดเข้ามาเยือน เธอคงไม่ยอมให้ภูลพิพัฒน์อยู่ห่างจากตัว ขณะนั้นนางพยาบาลก็เข้ามาวัดไข้ เราไปก่อนนะ เดี๋ยวกลับมา จ้ะ ตามสบายเถอะ นารีออกไปรับประทานอาหารกับสามีและภูลพิพัฒน์ โดยทิ้งให้ฤดีนาถนอนอยู่คนเดียว แม้ว่ามีนางพยาบาลมาคอยดูแล แต่ไม่ได้นั่งเฝ้าตลอด ทันทีที่นางพยาบาลออกไปจากห้อง ความเย็นประหลาดก็แผ่ซ่านเข้ามาจนรู้สึกได้ อย่าเกิดเหตุไม่ดีแก่เราเลย คุณพระคุณเจ้าช่วยลูกด้วยเถิด หญิงผู้เพิ่งผ่านการคลอดลูกมาหมาดๆยกมือขึ้นพนมกลางอก ความน่ากลัวที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆยังคงตามหลอนในความรู้สึกตลอดเวลา แม้พยายามสลัดออกไปแล้ว นอกจากความรู้สึกนั่นไม่จบสิ้นไป แต่ก็ยังกลับเกาะติดแน่นเช่นเดิม อาจจะเป็นเพราะยาแก้ปวดที่นางพยาบาลให้รับประทานหลังอาหารเย็น ทำให้ฤดีนาถมีอาการสลึมสลือ ง่วงนอนจนแทบลืมตาไม่ขึ้น ในที่สุดก็ไม่อาจฝืนเอาไว้ได้ เปลือกตาทั้งสองประกบปิดกันอย่างรวดเร็ว แม่จ๋า แม่ใจร้าย เอาอีกแล้ว เสียงเล็กแหลมเย็นเยือกที่คุ้นเคยนั้น ดังแทรกเข้ามาในความรู้สึก ฤดีหน้าสั่นไปทั้งตัว ทั้งมือและปลายเท้าเย็นเยือก รู้แต่เพียงว่าเห็นร่างตัวเองกำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่าง แล้วลุยลงไปในบ่อที่เป็นน้ำมีกลิ่นคาวคล้ายกับเลือด แม่หนีลูกไม่พ้นหรอก มาอยู่ด้วยกันเถอะ ไม่ อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันจะทำบุญไปให้ ไม่ ลูกไม่ต้องการ มาอยู่ด้วยกันเถอะนะ เราจะสร้างครอบครัวใหม่ในปรภพ เรามาอยู่กันก่อนแล้ว ก็รอพ่อและน้องพงรพี ทันทีที่ได้ยินชื่อพงรพี ฤดีนาถใจหาย เป็นห่วงบุตรชายที่เหลืออยู่ กลัวว่าจะได้รับอันตราย จึงได้แต่ร้องห้ามเสียงหลง อย่านะ อย่ายุ่งกับพงรพี ทำไมล่ะแม่ ในเมื่อเราเสียชีวิตหมดแล้ว น้องจะอยู่กับใคร ก็ต้องไปอยู่ด้วยกัน ลูกจะไม่ทำให้แม่เจ็บปวดแต่อย่างใด ทุกคนจะต้องมาอย่างสงบ สิ้นเสียงอันน่ากลัว ปรากฏร่างเล็กของทารกแรกเกิด ลอยอยู่ตรงหน้า สายสะดือยังคงกวัดแกว่งไปมา ฤดีนาถจำได้ว่ามันคือปีศาจเด็ก เธอจึงได้แต่ส่งเสียงหวีดร้องด้วยความหวาดกลัว และกรีดเสียงดังยิ่งขึ้น เมื่อเห็นปลายสะดือกำลังยื่นเข้ามาตรงส่วนที่เป็นลำคอของเธอ อย่า อย่าทำฉันนะ ไปนะ ออกไป อย่าขัดขืน ไม่ต้องกลัว เราจะไปรอพ่อด้วยกัน <laughs> ความเย็นหนืดหยุ่นที่ค่อยๆพันลำคอแน่นเข้าทุกที ฤดีนาถทั้งกลัวและขยะแขยง เธอได้แต่ร้องตะโกนสุดขีด ไม่อาจทนรับกับความน่ากลัวในครั้งนี้ได้ ออกไป ไอ้ผีบ้า อย่า ช่วยด้วย คุณภูลพิพัฒน์ ช่วยฉันด้วยค่ะ ไม่มีประโยชน์ ในเมื่อแม่อยู่ในเงื้อมมือของหนูแล้ว เพียงแค่ตวัดสายสะดือเท่านั้น คอแม่ก็จะหัก ดวงวิญญาณก็หลุดออกจากร่าง เตรียมตัว น้อมรับกับความตาย เสียเถิดนะ เจ้าปีศาจเด็กหน้าตาน่ากลัว กำลังออกแรงดึง สายสะดือ รัดคอผู้เป็นแม่ให้แน่นเข้า แต่แล้วใบหน้าเหี่ยวย่นผงะ สยะเขี้ยวจนน่ากลัว เสียงคนเดิน แล้วหยุดมายืนอยู่ตรงหน้าห้อง ร่างเล็กกระจ้อย หายวับไปกับตา ฤดีนาถสะดุ้งเฮือกมองไปที่ประตูที่กำลังจะเปิดออกอ๋อฉันกลัวแล้วฤดีนาถหวีดร้องออกมาสุดเสียงทุกคนตกใจจนตรึงเท้านิ่งเมื่อเห็นฤดีนาถชี้นิ้วมาที่ดนัยแล้วหลับหูหลับตาร้องเช่นเดิมช่วยด้วยมันนั่งอยู่บนบ่าคุณดนัยเอามันออกไปนะดนัยและนารีมองหน้ากันด้วยความแปลกใจเขาเอามือคลำที่บ่าตัวเองพบกับความว่างเปล่าต่างจากภูลพิพัฒน์ขยับถอยห่างออกไปบนบ่านั้นมีร่างทารกผีนั่งแสยะเขี้ยวมองเขาด้วยสายตาวาววับ